สวัสดีครับเน็กจากบริษัท Total IT Solution ครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำโน้ตบุ๊ก ของ HP นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น HP 255 G10 ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็น CPU ของ AMD ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็น body ประมาณนี้เลย สลักโลโก้ข้างหลังเป็น HP นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น แผ่นบิดแบบนี้ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ดูแข็งแรงทนทาน สเปคของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ก็จะให้มาเป็น CPU AMD Ryzen 5 7530U นะครับ มาพร้อมกราฟิกการ์ดของ AMD แล้วก็จะให้แรมมาสูงถึง 16 GB นะครับ SSD เป็นแบบ NVMe M.2 512 นะครับ ส่วน OS ที่ติดตั้งมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Windows 11 Home นะครับ สามารถอัปเกรดเป็น Pro ได้ ทางบริษัทเราก็รับอัปเกรดให้นะครับ
Wow.
แล้วก็ของแถมที่ให้มาในกระเป๋าก็จะมีเมาส์ แบบสาย หนึ่งตัว แล้วก็จะมี อะแดปเตอร์ ไว้ชาร์จเครื่องนะครับ แล้วก็สายเสียบกับอะแดปเตอร์ แล้วก็จะมีกระเป๋าแบบนี้ มาให้ มี โลโก้ของ HP ด้วยในตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปของคนในออฟฟิศนะครับ ก็ใช้งานทั่วไปพวก Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้ครับเปิดใช้งาน PDF นะครับ ตัดต่อได้นิดหน่อย ตัวนี้จะมาพร้อมกับการรับประกันแบบ 1 ปี Carry In นะครับ สามารถซื้อประกันเพิ่มเติมได้เป็น 3 ปี on-site สำหรับคนที่จะซื้อไปเล่นเกมก็สามารถเล่นได้นะครับในระดับหนึ่ง แต่เกมก็ต้องไม่ใหญ่มาก ไม่ใช้กราฟิกเยอะมากนะครับ ก็ต้องปรับเป็น low อย่างพวก PUBG GTA อะไรพวกนี้สามารถเล่นได้นะครับ แต่ก็ต้องปรับคุณภาพกราฟิกให้เหลือต่ำลงนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่มีเล่นเกมโชว์นะครับ เพราะว่าเครื่องไม่ได้ลง สำหรับการดูหนังฟังเพลงนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยลำโพงเสียงดังชัดเจน การใช้งานโดยทั่วไปผมก็ถือว่าเครื่องนี้ก็ตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือวัยทำงานที่ต้องการ notebook ราคาถูกๆ สเปคดีๆ ผมก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าราคา ตอนนี้ถูกมากแล้วก็สามารถจับต้องได้ทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัย ตัว Windows 11 Home ก็สามารถใช้ Copilot ของ AI จาก Microsoft ได้เช่นกันนะครับ แต่เครื่องนี้จะไม่มี Microsoft Office มาให้ เราต้องซื้อ license แล้วก็มา gen ลงเองนะครับ ซึ่งทางบริษัทเราก็ขายเหมือนกัน สนใจเราติดตั้งให้ฟรีนะครับ อยากได้โปรแกรมอะไรสามารถหลังไมค์ได้เลย
Wow.
ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ดังดุจและญาติ ในครอบครัว เว็บแคมที่ให้มานะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เว็บแคมที่ให้มานะครับ ก็จะมีไอตัวเปิดปิดตัวนี้ให้ด้วยนะครับ กันแบบกลัวคนแอบส่องแบบนี้ก็สามารถปิดเปิดได้เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานนะครับ ดูหนังฟังเพลงข้างนอกอะไรแบบนี้ไปทำงานข้างนอกก็น่าจะพอไหวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโหมดสำหรับประหยัดพลังงานให้ด้วยนะครับ สามารถปรับแสงหน้าจอ ตรงคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ปรับเสียง ก็จะมี อ๋อ ลืมบอกไปตัวนี้เป็นหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับ มี numpad มาให้ด้วยข้างๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ notebook ที่มี numpad ก็รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ เช่นกัน ส่วนความละเอียดหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น Full HD นะครับ frame rate จะเป็น 60 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อไปทำงานเป็นสายออฟฟิศสายแบบทำงานนอกสถานที่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานได้แบบครบครันเลยทีเดียว แล้วก็จะมีเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่สามารถพกพาได้สะดวกนะครับ อาจจะเครื่องใหญ่หน่อย แต่ก็ไม่ได้หนักมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ช่องทางในการติดต่อสั่งซื้อนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ Total IT Solution Online นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในตะกร้าแล้วสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลยหรือ โทร 092-269-7700 แล้วก็ Line แอดนะครับ @TotalITSolution นะครับ รีบหน่อยนะครับ เครื่องนี้ใกล้จะหมดแล้วช่วงนี้โปรโมชั่น ไปสั่งซื้อได้เลย โอเค แค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ